คนดูล้านหนึ่งถามว่ามึงได้อะไรบ้างหนึ่งล้านคนเขาแบ่งคนดูให้มึงไหมสักสิบคนไหมมึงเอาเวลามาอยู่กับชีวิตจริงมึงตื่นแล้วมึงก็มาอยู่กับชีวิตจริงบ้างโอ้โหท้อถอยกับชีวิตเหลือเกินมึงก็ไปสิงอยู่ในช่องเขาซะไม่ต้องทำมาแล้วมึงก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมึงก็ไม่ไม่ทำมาหากินไม่พอมึงไปช่วยเขาซื้อด้วยไป มีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นสิ แล้วตัวเองได้อะไรบ้างคะ อ่ะอีที่มาพิมพ์บอกกูคนดูล้านหนึ่งถามว่ามึงได้อะไรบ้างยอด follow ในช่องมึงเพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มขึ้น แล้วมึงทำไมมึงได้อะไรจากการที่มึงมาคอมเมนต์บอกกู ฮะหนึ่งล้านคนเขาแบ่งคนดูให้มึงไหมสักสิบคนไหมไม่ได้แบ่งเออไม่ได้แบ่งแล้วมาคอมเมนต์ทำไมไม่ต้องคอมเมนต์มันไม่ได้ประโยชน์ นี่ชีวิตจริงคือ สามพัน คือลูกค้ามึงมึงเอาเวลามาอยู่กับชีวิตจริงมึงตื่นแล้วมึงก็มาอยู่กับชีวิตจริงว่าช่องมึงมีคนดูนะ สามพัน คนพอไหมพอแล้วเยอะแยะมึงขายของได้ มึงขายของได้คนซื้อมึงไหมมีไหมเท่าไหร่ร้อยสิบสองตะกร้าเยอะไหมเยอะสำหรับมึงไหมเยอะแล้ว จบ แต่มึงไม่ทำอะไรโอ๊ยกูไม่ไลฟ์แล้วยังก็เห็นแล้วบางช่องโอ๊ยไม่ไลฟ์แล้วคงไม่ใช่ทางสำหรับเราจริงๆไม่มีคนดูเลย เฮ้ย ลูกค้ารายย่อยตายหมด มึงก็ควรตายแหละมึงก็ไปสิงอยู่ในช่องเขาซะไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วมึงก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมึงก็ไม่ไม่ทำมาหากินไม่พอมึงไปช่วยเขาซื้อด้วยไป ถ้ามึงคิดว่ามึงทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โหท้อถอยกับชีวิตเหลือเกิน มีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นสิไปเปรียบเทียบเปรียบเปรยทำไม มีคนดูร้อยคนมึงก็ต้องขายร้อยคนมึงก็ต้องผ่านไปให้ได้ไม่งั้นทุกคนเขาจะอยู่ยังไงอะถ้ามึงเครียดพิมพ์ริพายไม่เครียดไปกว่ามึงเหรอคำถาม เขาเคยขายของได้คนดูเขาเยอะแยะ คนที่ควรเครียดไม่ใช่มึงค่ะควรเป็นพิมพ์ริพายหรือเปล่าพิมพ์ริพายเขายังไม่เครียดไม่มีใครเขาเครียดกันสักคนเขาก็ต้องหามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องการทำมาหากินมันมีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมีร้านเก่ามีร้านใหม่มีกระแสมีไม่กระแส กูไม่เห็นแม่ประนอมเขาจะเดือดร้อนเลยเขาขายน้ำพริกใครจะขายน้ำพริกแข่งกับเขาก็ขายไปสิเขาก็มีแบรนด์เป็นของเขาเขาก็อยู่ได้ของเขาต่อให้มีน้ำพริกขึ้นมาอีกร้อยล้านเขาก็ขายได้ กูไม่เห็นแม่ประนอมเขาจะมาเดือดร้อนเลยมีคนขายน้ำพริกแข่งกับเขา พวกมึงก็ต้องตื่นก่อนนี่มันคือสัจธรรม โอ้โหนี่มาโวยวาย มันต้องอยู่ให้ได้มันต้องหายิ่งมีคนเก่งยิ่งมีคนที่เขาเก่งกว่าเรายิ่งมีคนที่ เขามีศักยภาพมากกว่าเราเรายิ่งต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราจะงัดอะไรขึ้นมาบ้าง ในภาวะแบบนี้ที่ บางช่องคนเขาดูเยอะแต่เราไม่มีคนดูเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงเราจะแสดงศักยภาพยังไงให้คนมาสนใจช่องเราให้คนอยากดูช่องศักยภาพยังไงให้คนมาสนใจช่องเราให้คนอยากดูช่องเรา มึงไม่คิดจะทำมึงแต่มานั่งโวยวายโวยวายอยู่มึงไม่ได้อะไรสักอย่าง มึงไม่ได้อะไรหรอกสักบาทนึงก็ไม่ได้กูไม่สนใจใครเลยใครจะวันหนึ่งเขาจะได้ร้อยล้านก็เรื่องของเขากูขายตะกร้าเต็มทุกวันกูมีความสุขแล้ว เพราะปกติกูดักกูก็ขายได้แค่นี้ ต่อให้ใครจะได้เป็นร้อยล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านก็เรื่องของเขาความเก่งเขามันเป็นศักยภาพของเขาที่เขาทำได้แต่ประเด็นคือกูก็ขายได้เต็มตะกร้าของกูทุกวันอยู่ดีไม่ว่าช่องกูจะคนดูกี่คนพอใจได้ยังพอใจได้แล้วความสุขอยู่ตรงไหนอยู่แค่นี้ แล้วมึงจะไปเดือดร้อนทำไมกับการที่คนจะดูน้อยคนจะดูเยอะคนจะดูใครคนไม่ดูใครมึงไปเดือดร้อนทำไม กูไม่เดือดร้อนมึงเดือดร้อนแทนกูเหรอกูไม่เดือดร้อนมึงจะให้กูไปช่องนั้นช่องนี้มึงแทนมึงเดือดร้อนแทนกูแต่กูเดือดร้อนไหมกูไม่เดือดร้อนเพราะตะกร้ากูเต็มทุกวัน